จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่
มามา
FC ค่ะ จ้าวันนี้พาน้องถุงทอง
เอ๊ะ
มาหาแม่มะนาวนะคะแม่แม่ค่ะ ลงรถแล้ว จะพาไปหาแม่มะนาว โอ้ มาละมา อู้ดู <laughs> กินหญ้าสนาม
มา ลงมาลงมา ไปไปทำอะไรมา มา มามาเก็บเอา ทำสูงก่อน ไป ไปละไป หาหน้าไป เอาเดินทางไปหาแม่มะนาวไปก็ต้องเอาตัวนี้ก่อน
ไป
ไปละไป
เดี๋ยวถือก่อนเดี๋ยวค่อยสิใส่ขากล่อง
เดินไปบ่คน เอา
ไปหาแม่มะนาวดีกว่า
ไป
มาเร็วลูกเร็ว เอานั่นเดี๋ยวลูกหนเดี๋ยวกระตาเฮา
สลิงเดี๋ยวของมัน เดี๋ยวของมัน เราไม่อยากไปเลย
เต้นเนอะ คำสอนมาเลย
เออ เดี๋ยวของก่อน เอาอย่าลุงนี่ เดี๋ยวของมันไป
โอ้เห็นหญ้า เห็นหญ้างามเลยแวะกินเลย โอ้ ทางไปบ้านแม่มะนาวเนาะ หญ้าเยอะเลยค่ะแม่แม่ค่ะ เห็นหญ้าไม่เดินเลย <laughs> ไม่เดินให้เลยเด็กน้อย อ่ะ
ใช่
จ้า ตอนนี้น้องถุงทองก็เดินมาถึง บ้านแม่มะนาวแล้วนะคะเนี่ย บ้านแม่มะนาวยังทำไม่เสร็จค่ะ จะมาไล่หาคะแนนซื้อเหล็ก ทำบ้านให้น้องพี่แม่มะนาวนะคะแม่แม่ค่ะ
มาลงมา โอ
ดูมาเดินมาถึงแล้ว
้
ดูสิเด็กน้อยจะ
มา
เห็นแม่มะนาวแล้วจะทำยังไง
เป็นยังไงเนาะเจอแม่มะนาวอีกเป็นยังไงเนาะนานๆนะ อาทิตย์หนึ่งยัง อาทิตย์ยังไม่ได้เจอเขานี่ ถึงอาทิตย์ยังไม่เจอเขานี่ ได้กินเขาละมั้ง ได้กินเขายังวะนี่ เจอกันยังเจอกันยัง ยังกำลังจะเจอกันนี่แหละ เออ <laughs> ลามา
เนี่ยมือแม่ทางอะโต๊ะต้มเลยนะ
ดูเข้าช่วงสามีเขาอ่ะ
นู่นแม่มะนาวอยู่นู่น
เอ้ยเห็นยังถ่ายดูถ่ายตอนก็เห็นกันนี่
ฮะ ดูสิ
เยอะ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 
ดูจะเข้าทางไหนเนาะจะเข้าทางไหนหาแม่มะนาวเนี่ย
เขาเห็นกันแล้ว
เอาข้ามรั้วเลย
เห็นแล้วเขาเห็นแม่เขาแล้ว
เอา
เขาเห็นแม่เขาแล้ว
โอ้หางสี่จะได้เลย
เขาเห็นแม่เขาแล้ว เขาเห็นแม่เขาแล้ว โอ้ขึ้นมีร่องใส่กันมาเออเยอะเยอะ
โอ้แม่ดีใจใหญ่เลย แม่มะนาวดีใจใหญ่เลย
ไงแม่เขาเนาะ
<laughs> โอ้ดีใจเยี่ยวอะไรให้เลยแม่มะนาวดีใจใหญ่
แม่เขาเนาะ แม่มะนาวคิดถึง น้องทองทองถุงทอง ถุงทองเอ้ยมาลามา ถ้าคิดถึงกัน ถ้าคิดถึงกันไปไหนมาไหนเนาะใครจะว่าสิเนาะ ไปอยู่ไหน
ทักทายแล้ว <laughs> ทักทายลูกแล้ว
ไปใส่ให้ลูกร้องแล้ว
<laughs>
โอ้ยบอกตัว คำสอนเอ้ยอนกี่แก้วเอ้ยอ้อยปอเอ้ย
ดูเขาดีใจใหญ่เลย
แย่งกันแย่ง
ดูแย่ง <laughs> แย่งพี่ทองคำพี่ทองคำไม่ให้แล้วนะ ดูเขาจะเอาขาเหยียบแล้ว <laughs> ไม่แบ่งน้องเลย
พ่อแม่ลูกเนาะ ไปกินงานครับดูเด้อดูเด้อ ดูฟังนาวเด้อ นาวสนใจกินดอก
กินไม่ได้ก็ไปหาแม่มะนาวแล้วนน แย่งพี่ทองคำไม่ได้ <laughs>
ครับอ่ะ กล้วยก็ซื้อมาแล้ว
เอาได้กินไหมเนาะไม่ได้กินเลย ค่ะฝากแม่ๆด้วยนะคะวันนี้น้องถุงทอง จะมาไล่ทำหลังคาให้แม่มะนาวกับพี่ทองคำนะคะ แม่มะนาวเป็นแม่บุญธรรมน้องถุงทองค่ะ แหม เอาตูดไปใส่ง่าเขานั่นนะ เอาตูดไปใส่ง่าเขานะ
ทำเอ้ย ไปอยู่ไงอยู่บนง่าเขาเถอะ
ลูกเขาเนาะ ลูกเขาเนาะ
ไปหาจับง่าเขา
ลูกเขา
ไปหาจับกับง่าเขา มานี่มานี่
ไปแล้ว
ถุงทองมานี่ถุงทอง มานี่ มานี่เร็วๆ
<laughs> ดูแม่เขาจับ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆด้วยนะคะ ช่วยเติมคะแนนให้แม่สวนนาวได้ทำบ้านด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ วันนี้น้องมาไล่ผลไม้ช่วยแม่มะนาวค่ะ เพื่อทำหลังคาให้น้องนะคะ ทำหลังคาให้แม่มะนาวกับพี่ทองคำค่ะ ถุงทองสวัสดีครับ แม่ๆก่อนลูกสวัสดีครับ ครับผมเร็ว ขอเสียงหน่อย เสียงน้อยบ่ยอมมีเสียงเลย สวัสดีค่ะ